ช่วงกบจูเนียร์ปี แปด Teen Age Create ไทย กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่กับเวทีประกวดสารคดีสั้น ระดับมัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาตอนต้น ชิงรางวัลมูลค่ารวมกว่าครึ่งล้านบาท เวทีที่เปิดโอกาสให้เด็กไทยหัวใจสารคดีจากทั่วประเทศ ได้ร่วมกันสร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญ ด้วยผลงานสุดเจ๋ง สุดแนว สุด create แตกต่างอย่างสร้างสรรค์ เปลี่ยนทุกความรู้รอบตัวทั่วทิศไทย ให้กลายเป็นสารคดีสุดตระการตา สำราญใจให้คนไทยทั้งประเทศ ต้องไลค์และแชร์
แค่เราเข้าไปไขว่คว้าแค่เราเข้าไปลองเราอาจจะไม่ได้ตำแหน่งแต่อย่างน้อยเราก็ได้ประสบการณ์นะครับ
น้องๆชาวเหนือเตรียมตัวให้พร้อม พบกับเวทีกบจูเนียร์สัญจรที่แรก ที่มหาวิทยาลัยฟาร์อีสเทิร์นจังหวัดเชียงใหม่ ในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ ติดตามรายละเอียดโครงการได้ที่เว็บไซต์ทีวีบูรพาและ เฟซบุ๊ก กบนอกกะลา สนับสนุนความคิดนอกกรอบโดย กลุ่มปตท.